อธิษฐานร่วมกันนะคะ วันนี้เราจะมาอธิษฐานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคู่รักกันค่ะ ถ้าใครกำลังมีความรักอยู่ หรือว่าแฟนของตัวเองที่กำลังมีปัญหาหรือว่ากำลังดำเนินความสัมพันธ์ เรามาอธิษฐานร่วมกันให้พระเจ้าเป็นผู้ทรงนำกันค่ะ ร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ โมทนาสาธุการแด่พระบิดาเจ้าขอขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นผู้แสนดีและคอยดูแลพวกเรามาโดยตลอด วันนี้พวกลูกมีเรื่องอยากจะทูลขอพระองค์ทรงช่วยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างความรัก ตอนนี้หลายคนก็ได้มีความรักไม่ว่าคนนั้นจะมีความรักอยู่กับใครก็ตามขอพระองค์ทรงช่วยให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดี หากพวกเขามีปัญหากันขอพระองค์ทรงช่วยให้มีการพูดคุยที่เข้าใจกัน และอยู่ในพื้นฐานความรักของพระองค์ ขอพระองค์เป็นผู้ทรงช่วยให้ความรักเหล่านี้เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจ เป็นความรักที่คอยเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันขอขอบคุณพระเจ้า ขอฝากทุกสิ่งทุกอย่างนี้ให้พระองค์ทรงดูแลและทรงนำด้วย ขอฝากทุกสิ่งนี้ในนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ร่วมใจกันอธิษฐานร่วมกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เกี่ยวกับความรัก และถ้าใครกำลังมีคู่รักและกำลังลำบากใจหรือกำลังดำเนินความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่งก็ขอให้ส่งคลิปนี้ให้กับเขาร่วมใจกันอธิษฐานร่วมกัน และคอมเมนต์ว่าอาเมนนะคะ